แกงคั่วแฟงปลาสวาย เคียจะแกงคั่วแฟงใส่ปลาสวายค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ก็มีปลาสวาย แฟง น้ำกะทิ พริกแกงเคียเอง ใบโหระพาค่ะ เคียใส่ใบโหระพานะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ไปค่ะ น้ำมันลงไปค่ะ หนึ่งช้อนกับหนึ่งช้อนแกง เพื่อจะผัดพริกแกงให้หอมก่อนนะคะ พริกแกงลงเลยค่ะ หนึ่งขีด พริกแกงเดือดแล้วนะคะ น้ำกะทิหนึ่งลิตร ใส่ลงไปเลย เดือดแล้วนะคะ ปลาสวายลงเลยค่ะ สองขีด ตามด้วยแฟงค่ะ สองขีด แล้วก็ พริกชี้ฟ้าแดงสิบเม็ดนะคะ เดือดแล้วนะคะ ปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วย น้ำตาลปี๊บนะคะ ครึ่งก้อน แล้วก็ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ น้ำปลาทิพรสค่ะ หนึ่งช้อนแกง ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ เพราะว่าพริกเกลือ เอ้ยพริกแกงเคียนะ เค็มอยู่แล้วค่ะ สุกแล้วนะคะ โหระพาลงเลยค่ะ หนึ่งขีดใส่ลงไป แล้วก็ปิดไฟเลยนะคะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ แกงคั่วฟักปลาสวายค่ะ ชิมเลยนะคะ นี่เลยค่ะ อืม อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย